เอาละนอยู่วเหอกัวสิสัตว์ี่แล้วนะฮัดีเมือมองไม่เหไรเลยนะกูบอกแค่นี้พรสวน่ี่ได้เราคอมเราบูแกลเรีนไม่ได้ี่ได้เว่าแมวแมวื้อจิตนม้จักอยู่ เดียลงคอเตอร์อเคาเตอร์ลงคอเตอร์เออลงเคาเตอร์ลงคอเตอร์คอเ,ออเอตอร์ตำนหมูเลยเนียลงลงไปเถอะลงเลยลงเลยเชจ่ากูจะเล่นแบบนี้เหรอบแบบนี้เล่นไ,ไม่ได้มันเล่นไปไม่งเล่นอยากชิบหายไม่มีมาเล่นระบากรีคอเตอร์กูจะบอกเอ๋ยังเล่นยากนี้เนี่ยเกร็บผู้เลือใจนี่เห็นัน<อ>นี้เนี่ยแบบนี้เนี่ยชมดูไปดูไปเลยพี่นี้ความเกร็บที่เรอห่างคนไม่อยากให้กูเลย เรียบไม่ได้เรียกทูทเกอดไมเะว่าเ้รคุณจะมองไม่เห็นเฮ้ยเขไใจสิ่มเล ไม่ใช่ล่ะมองเฟ้าไไม่ได่ผิวซี้าไม่ได้ซีฟ้าอุ้ยมาทำไมมาทำไมแท็กซี่แท็กซี่แท็กซี่จอดจอดจอดอดอดจจอดจงออจจจจ ว่าครับมันเต็มอ้ย <apology> ว่านรถซ้ายรถซ้ายโอ้คนไรอยู่ตัวนี้โอ้ยมาไปดอกมาไปดอก็นนหน้ออะไรอะไรวะชินพี่ชิพี่ิพี่เนี่นกัสนกระสีมันเต็มไม่เห็นเลยไงบ่าั้เห็นจำโยนตัวตัวไอ้ไอ้พวกบ้าอูด้เลยกูะ้เ อ๋อเยอะหมดไก็ได้นะทุกว่าไม่ได้ตอบนวาก่าะ